เอามาแต่เช้าเสียวเห็นเนาะมื้อนี้
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายลุงป้าน้าอาสุขุสุคนครับ
สวัสดีค่ะป่าเฮ็ดเพาะคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ฝนกับบ่ทันลงแดดกับบ่ทันออกแต่ฝนตกเมื่อคืนนี่ตอนเช้ายังบ่ลง
มาหาไปสัง
มาหาเห็ดเพาะแต่ว่าเจอแต่เห็ดอันนี้
มาก็ได้เลยเนาะ
แมน
เดี๋ยวไปเฮ็ดไปสังซ้ำนั่นน่ะ
เอามันจะหาหมู่มัน
เฮ็ดเฮ็ดเพิ่งขม
แมนจ้า
เฮ็ดเพิ่งขมกำลังออกพี่น้องอ่ะเอามากับสองคนคือเก่าครับมื้อนี้จังใดก็เป็นรุ่นไปชมด้วยกันคือเก่าครับมาหาเฮ็ดดอกหาเฮ็ดเพาะได้เฮ็ดหยังเอาหมดเนาะคือเก่าเฮาล่ะไปมุ่งหน้าขึ้นภูสูงพุ่นละครับผู้
จะดอกงาม ปะปะปะ
ไปไปเบิ่งไปชมด้วยกันคือเก่าครับผมอือ
จ้าพี่น้องเข้ามาแล้วก็พ่อเลยนี่
สามดอก เอา
จ้าเห็ดเพาะอ่อนๆจะมีอีกหาดอกพอดีดอกไงครับพี่น้องนี่นี่น้ำเสาะน้ำเสาะน้ำเสาะ
ที่ที่ที่จุกคูนี่ครับ
ว้าย
เต้นเต้น
ปลาสมงามแท้พี่น้องเห็ดฝนตกเอาผักแท้มีแต่ดอกอ่อนๆเด้อนี่จ้านี่มานี่มานี่มานี่อืมเห็ดเนาะเห็ดน้ำเสาะพี่น้องจ้า
แม่นหมดเอา
คนได้ลามไปหมดนี่อันเขาเอิ้นว่าเห็ดของแท้บ่ได้เคลียร์เพราะกระดอพี่น้อง
นี่
เคลียร์แต่มองอันที่เพิ่นติดดินติดตมปลาดอกใหญ่แท้เนี่ยจ้านี่จ้านี่พี่น้องหมู่เดียวกลุ่มเดียวนี่
เอาเอานี่ก่อน
อันนี้ก่อนจ้าจ้าพี่น้องไงแบบนี้เลยไข่องตอง
กระจัดกระจายครับมื้อนี้ พอดีกัน แยกย้ายกันหากับสามุยคือเก่า หาไปเรื่อยๆแล้วค่อยมาพ้อกันคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> เอางามครับ พี่น้อง เบิ่งครับ ดอกกำลังงามเลย สองดอก มาทางนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอก เออ ไข่ไก่ ดอกว่าไง พี่น้องเบิ่ง เอาให้เบิ่ง เอาไล่เอาตัวนี้ครับ กำใหญ่ครับ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก บริเวณเดียวกันครับกระจัดกระจาย เก้าดอก ฮะเต็มกำ เหยียบ <laughs> คุณพี่น้อง มีการเหยียบอีกต่างหาก บ่เห็นเนาะ กำหนึ่งครับ น้ำไหลน้ำไหลแล้ว เอาเอานี่ก่อนสามดอก ทางใดล่ะ เจออยู่แล้วบ่
เจออีกแล้วจ้าอยู่นี่แล้วก็อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ พี่น้อง
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เอาเอานี่ก่อนสิ
อันนี้ก่อนจ้าหนึ่งสองสามสี่
กูได้มาเฮ็ดเหี้ยไว้นี่
ห้า มานี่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 
โอ้ ยมันพี่สังอันนี้พี่น้อง
มานี่มานี่มานี่
มันพี่สังนี่มึง
หนึ่ง หก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่จ้าพี่น้อง
มึงพี่น้อง ต้นคมครับ เบ้ยอย่างงาม สองดอก ห้าดอกนี่ โอ้โหเนาะ หรือว่ากลุ่มใหญ่ก็แม่น แต่มันกระจัดกระจาย นี่จะดอกงาม ครับผม อืม ว้าเพียบเลย สิบกระดอก หนึ่ง เอา เอาแค่นี้ก่อนเรียงเล่มมาทีหลัง โอ้ ยังมีอยู่ปุ้ยโห ยาวเลยครับ อันเนี้ย ยาวเลย เอาเก็บอันนี้ก่อน สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองครับ มันคืออยู่นะโอ้ หลายดอกอยู่ครับ ใหญ่ๆบิ๊กๆอุ้ย เออแม่นเห็ดเพาะอยู่นี่ เห็ดปีสัง โอ้ย ไก่ไก่ป้ากะคักนะพี่น้อง เพิ่มคมครับ เอาสักก้อนมือนี่ เอาไปให้สามุย เจ้าคนจะเอาไปเฮ็ดหยังเออสามดอก เห็ดดอกกำลังออกพี่น้องเอ้ย วันนี้แดดออกแต่เช้าขนาดเลย ช่วงดึกๆฝนตกพี่น้องเลย พอตอนเช้ามาแดดออกนะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดอยู่นี่ละมืดมือ เอางามๆครับ สวยๆเกือบสิบครับ เหยียบไปเลยทีหนึ่ง อย่างสวย กำหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แล้วก็ตามมาติดๆครับพี่น้อง ห้า พอดีงาม เต็มกำคือเก่าเลยพี่น้องเบิ่ง เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อือ อือ อือพอดีย่ำซ้ำนี่ <laughs> สวยๆครับ ผมนะ เอาแบบรวดเร็วนะ หยิบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย เพียบเลย พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ แต่ละกลุ่มเนี่ยไม่ได้ธรรมดา เอาเป็นเอาแล้วครับ โอ้ เต็มกำอายะ อีจีอยู่เนี่ย ดอกน้อยพี่น้องเลยพวกนี้ มันกดดันมาดนแล้วนี่ มันท่าฝน โอ้ เป็นเงาอยู่ โอ้ โหโผล่มุมแตง มันเป็นผีสังแบบนี้อันนี้พี่น้องเอ้ยมึง อ้าวเนี่ย มองเก่าเอาเมื่อกี้เดี๋ยวนี้ เออพี่น้อง มันก็คักกันแล้วแบบนี้มึง คัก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  เฮ็ดผีสั่งทั้งนอกงามคักแท้มึง พี่โอ้ยยังบ่หมดเลยครับเด้อ เนาะมันกระจัดกระจายอยู่ ดอกพอดีย่ำ เปาะแปะเปาะแปะ ละลายในปาก พี่น้อง นะครับ จะจะจังจัง <laughs> เอานี่ก่อนเลยเอาเนี่ย โอ้เห็ดผีสังนะนี่ มาออกผีสังแบบนี้ <laughs> โอ้ย พี่น้อง เป็นกำเลยครับ นี่ นี่คือไล่สามสี่ดอก มันเป็นกลุ่มมันนี่มันได้เร็วพี่น้อง นะครับโอ้ย เอาให้เบิ่งโอ้ แม่นมัด ที่ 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 เอาเอานี่ก่อน อ๋อ โหดภูเห็ด ตั้งแต่มาบ่ได้เศร้าเลย <laughs> วนเวียนวนเวียนอยู่ มองเดียวเลยพี่น้อง เอาอย่างเดียวมันนี่ พี่น้อง เป็นกลุ่มเป็นก้อน โอ้ ยังไง โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย กองมันโยอยู่นี่ ป้าเต็มตาแล้วนะก็ได้ เอาใส่เอาข้างก้อนไป เออโอ้ย เอาเอา ป้าสุดซอด สุดซอดปะนะ <laughs> สุดยอดเลยพี่น้องเลย ว่าเขาบุถือกูละ หลายคักหลายแน่ นั่นนั่น
จ้านี่นี่ดอกใหญ่ๆนี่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 เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
อีก
เห็ดอ่อนๆนี่ นี่นี่นี่ นี่จ้า นี่นี่มันถึกแดดแล้วมันอันนั้นมันละ มันเป็นแบบเน่านะเห็นบ่
เอา
ไปป่าใดก็บ่ผิดหวังพี่น้องเห็ดเผาะออก ไม่
อืม โอ้ยพี่น้องเลย ไปตาม ก่อหญ้าเลยนี่ โอ้ย เอากลุ่มนี่ <laughs> อืม ปาทิโท ไปเอาที่พี่พี่น้อง มานี้ เฮ็ดเบิ่ง โอ้ย เอากองไว้นี่เลย หมดนับละ หลายโพดหลายโพดวันนี้นับบ่ไหวแล้ว <laughs> เอากองไว้ครับ เบิ่ง กำใหญ่ พี่น้อง เบิ่งครับ อันนี้คือส่วนของผม เดี๋ยวจะให้เบิ่งผลงานของมื้อนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งของสามุย ฮะ เบิ่งของสามุยน้องครับว่าเป็นอะไรหมานบ่
หมานสิจ๊ะ
ป้า
ไม่หมานได้ไง น่ะมีแต่เห็ดทั้งหมดเหรอจ้า
เออ
มีแต่เห็ดล้วนๆนี่จ้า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 
เบิ่งของสามุย เกือบเต็มตา โอเคเนาะ
จ้า
อืม เมื่อย มาแต่เช้าก็ได้เปรียบในจังหน่อยเนาะ
บ่มีแดด
มันบ่มีแดดเฮาก็เก็บง่ายเนาะ เอา
อ้าว โอ้ เทนะ
สุดยอด อลังการงานสร้างคือเก่าที่
ป้าพี่น้อง วันนี้ก็ไม่เหลืออีกแล้วสี่ห้าโล
เอา เต็มตาหมกก็คือเก่านะมื้อนี้ก็ได้ มันเป็นมัน
แม่นคันเข้ามาแต่เช้าผัด คือบ่เมื่อยเนาะ
เออบ่เมื่อยนะ
แต่ พอแดดออกนี่มันจะเป็นคนละแบบเลยพี่น้องเอ้ย
เออ มันเป็นพี่สัง
มันเมื่อย มันแนมหาเห็ดมันก็บ่เห็น
เอา ผลงานของมื้อนี้ก็ซ้ำนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา ถือว่าหมานเติบเนาะ
มัน
เอาแค่นี้แหละครับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้
ดอกเห็ดมันแน่นอน
เอาเมื่อยล่ะ ครับครับมื้อนี้ซ้ำนี้ล่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
กลับบ้าน ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอยู่นี่พี่น้องเลยเฮ็ดจังได ใจมันหมักเนาะ
แม่นละจ้า